เมื่อหนุ่มแบ็คโฮแห่งวง NU'EST ถามไข่สีชมพูคืออะไร เมื่อตัวพ่อนะคะมาสร้างเรื่องในเมืองไทย หลังหนุ่มแบ็คโฮแห่งวง NU'EST บินมาแสดงคอนเสิร์ตที่ไทย เปิดไลฟ์อวดอาหารไทยให้แฟนคลับได้ดู พร้อมถามไข่สีชมพูคืออะไร คำถามนะคะว่าพีคไปแล้ว แต่ว่าพอเจอคำตอบของแฟนคลับถึงก็ต้องยอมเลยละค่ะ เมื่อศิลปินแห่ง K-POP นะคะเดินทางมาถึงไทย สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ การชิมอาหารไทยเมนูรสเด็ดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นปูผัดผงกะหรี่ เล้งแซบ ผัดไทย น้ำแตงโมปั่น นมเปรี้ยวรสสตรอเบอรี่ ขนมคลีฮอ และทานอาหารไทยร้านต่างๆ จนแฟนคลับนะคะต้องตามไปทานกันอย่างต่อเนื่องเลยล่ะค่ะ แต่ในครั้งนี้นะคะหนุ่มแบ็คโฮหนึ่งในสมาชิกแห่งวง NU'EST ได้สร้างไวรัลไปทั่วทุกโซเชียลมีเดียค่ะ หลังจากเดินทางมาที่ประเทศไทย ในโลกทวิตเตอร์นะคะ ก็กำลังพูดถึงกันอย่างล้นหลามกับคำถามที่ว่า ไข่สีชมพูคืออะไร แบ็คโฮหรือว่าคังดงโฮ ได้เดินทางมาทำการแสดงใน 2023 แบ็คโฮมินิคอนเสิร์ต Bear Honey Day in Bangkok ที่จะจัดขึ้นในวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2566 ก็ได้มีการเซอร์ไพรส์แฟนๆ ชาวไทย ด้วยการไลฟ์สดทานอาหารไทยที่ไปซื้อมาด้วยตัวเองในแอปพลิเคชัน พร้อมทั้งอวดนมเปรี้ยวยี่ห้อดัง ขนมหมึกรสเผ็ด สาหร่าย แก้วมังกร แต่สิ่งที่เป็นไวรัลไปทั่วโลกออนไลน์นะคะ ในขณะนี้ก็คงไม่พ้นไข่เยี่ยวม้า หรือว่าไข่สีชมพูนั่นเอง โดยหนุ่มแบ็คโฮนะคะ ก็ได้เล่าในไลฟ์ว่า เขาไปยืนดูอยู่ตั้งนานว่าทำไมไข่ถึงกลายเป็นสีชมพู จึงตัดสินใจซื้อมา แล้วก็มาถามคำถามกับแฟนๆว่าทำไมไข่ถึงเป็นสีชมพูไปได้ ซึ่งงานนี้นะคะ แฟนคลับทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยมีทั้งนี่มันคือไข่ของฟลามิงโก้ บางคนก็บอกว่าไข่กำลังเขินอยู่นะคะ นี่มันไข่วันวาเลนไทน์ต่างหาก แต่ที่ฮาสุดๆในโลกออนไลน์ก็คือ นี่มันคือไข่รสพีชยังไงล่ะ หลังจากที่แฟนๆ นะคะ ก็ได้มาบอกคำตอบสุดฮา ไอดอลหนุ่มถึงกับบอกว่า อย่ามาโกหกกัน สรุปไม่มีใครรู้จริงๆ ใช่ไหมครับ แต่ยังไงก็ตามแฟนคลับชาวไทยก็ยังไม่เฉลยคำตอบแต่อย่างใด งานนี้นะคะคงต้องตอบไขปริศนากันต่อที่คอนเสิร์ตในวันนี้อย่างแน่นอน